สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ AB Coffee กาแฟผงสำเร็จรูปผสมรังนกและคอลลาเจนคุณภาพพรีเมียม สนใจโทร 065-594-1925
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
คันปากอยากดันคุณผู้ชมนะช่วงนี้สนับสนุนโดย AB Coffee อุ้ยหอมมาก
หอมจริงแม่ตีจมูกเลย
หอมมาก ตีจมูกเลยคุณผู้ชมนะ AB Coffee นะผสมรังนกและก็คอลลาเจนนะคุณผู้ชมนะน้ำตาล 0% คอเลสเตอรอล 0% หลายคนที่กังวลเรื่องของน้ำหนักนะฮะก็สามารถที่จะทานได้เพราะบอกแล้วว่า
อืม
0% นะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
สารสกัดนี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าครบถ้วนกระบวนความมากๆนอกจากรังนกซึ่งเป็นพระเอกของ AB Coffee แล้วเนี่ยมีคอลลาเจนด้วยนะฮะ
อืม
กาแฟใช้กาแฟพันธุ์ดีเลยพันธุ์อาราบิก้านะฮะแล้วก็สารสกัดจากอะโวคาโดสารสกัดจากถั่งเช่าสารสกัดตังกุยนะฮะสารสกัดจากส้มแขกครีมเทียมทำจากน้ำมันรำข้าวได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็มีสารสกัดจากขมิ้นชันด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นกาแฟที่ซื้อไปกินแล้วเนี่ยได้ประมาณ
อืม โอ้โห
3-4 เดือนเลยทีเดียว
จริงแม่
ในราคาที่ตกเดือนละ300กว่าบาทอ่ะ
คือถ้าตกเป็นวันเนี่ยวันละ10กว่าบาทเองแม่
ถูกต้องนะฮะ
ถูกมากนะคะ
มันนี้มาพร้อมโปรใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแม่ปกติ1กล่องแบบนี้เขาจะมี20 ซองนะคะแต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลยจำนวน4กล่องเขาแถมฟรีให้นะคะกับแก้วกาแฟ
หอม
AB Coffee 1ใบแล้วก็ AB Coffee อีก1ซองที่แถมแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเขาจะให้คุณไปชิมก่อนค่ะเขาการันตีในเรื่องของรสชาติว่าอร่อยมากๆ
อร่อยอร่อย
แต่ถ้าคุณไม่พึงพอใจเนี่ยเขายินดีคืนเงินให้เลยนะคะในราคาพิเศษเพียงแค่ 1,190 บาทเท่านั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณจะได้กาแฟไปเลยทั้งหมด81ซองด้วยกันสนใจรีบโทรค่ะ 065-594-1925 ย้ำนะคะ 065-594-1925 ค่ะ
วิดบึ้มข่าวห้องส่งนะฮะอันนี้โปรดิวเซอร์โทรมาเล่าให้ฟังเลยนะฮะ
ใครอะแม่ อ้ออ้อ
ก็บอกว่าแฉนะฮะด็อกเตอร์คนงามนามเพราะนะฮะระเบิดลงนะฮะหลังจบรายการเหตุนะฮะก็บอกว่าคือเรื่องราวมันเกิดขึ้นว่า
ด็อกเตอร์อ้อ ยังไงแม่
รายการหนึ่งนะฮะสถานีโทรทัศน์แถวย่านช่องบางนา
อืม ค่ะ
นะฮะเป็นรายการเกี่ยวกับเรื่องของ การพูดคุยเกี่ยวกับคู่กรณีที่ขัดแย้งกันในเรื่องของคดีความ
อืม อ๋อ ค่ะแม
นะฮะแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยก็
่
แขกรับเชิญที่เป็นด็อกเตอร์เนี่ยบอกขอสแกนคำถามก่อนว่าจะถามอะไร
ค่ะค่ะ อ่าอ่าอ่า
ทางรายการก็ส่งไปให้สแกนหมดและสุดท้ายก็โอเคมาออกอากาศมาออกรายการให้
ค่ะ อืม
แล้วก็พอเสร็จปั๊บพอออกไปกำลังออกถ่ายอยู่เนี่ยมีการเขาเรียกว่าป้อนคำถามซึ่งประชาชนอยากจะรู้
อันนี้รายการสดใช่ไหมแม่
มันเป็นกึ่งสดอ่ะ
กึ่งสดอืม
ใช่เพราะว่าเขาต้องเอาไปตัดก่อนแล้วก็ออกอากาศตอนประมาณดึกๆแล้วเสร็จทีนี้เนี่ย
อืม อ๋ อ
เขาก็ถามในที่ประชาชนอยากรู้
อ๋ออ๋ออ๋อ
และเขาด็อกเตอร์แกก็ตอบให้ตลอดตอบแบบอึกอักอึกอักอึกอักอ่ะเพราะว่ามันอยู่นอกเหนือสคริปต์
ค่ะ ใช่ใช่อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ตอบให้
ค่ะ
แล้วทางรายการก็บอกว่าขอ phone in คู่กรณี
เฮ้ย
ขอ phone in คู่กรณี
ไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยว่าจะมีการโฟนอิน
คือรายการเนี่ยเวลามันเป็นรายการลักษณะของมีการขัดแย้งกันเนี่ย
ค่ะ
การทำรายการเนี่ยมันจะต้องมีการขอ phone in คู่กรณีเพื่อให้มันเคลียร์ชัดไปเลย
อ่า ค่ะแม่
ว่ามันคุยกันได้ไหมสามารถขอโทษขอโพยกันได้ไหมไม่ถึงขั้นฟ้องร้องกันได้ไหม
อืม ค่ะ
ความหวังดีของรายการ
เออ
แกก็ไม่ยอมด็อกเตอร์แกไม่ยอม
เฮ้ยค่ะแม่เขาก็เลยระเบิดลงเลย
ไม่ยอม พอจบรายการเท่านั้นนะเขาบอกระเบิดลงเลยชุดใหญ่เลย
ตูมค่ะด็อกเตอร์คนงามเหรอแม่
ด็อกเตอร์คนงามนามเพาะ
อืมนามก็เพราะ
ใช่
ช่วงนี้มีข่าวคราวอะไรไหมคะแม่
ไม่รู้ไปเดากันเอาเองนะฮะคู่กรณีนี้ก็ดังมากเลยนะคะ
<laughs> อ่าค่ะ
คู่กรณีรู้สึกว่าจะอยู่เบรกแรกนะฮะ
อืม ใช่ <laughs> นี่แม่ไปเยอะมากเลยนะเนี่ย
เบรกแรก คู่กรณีนี่อยู่เบรกแรกนะฮะเราอุตส่าห์แยกกันแล้วนะคะจริงๆเนี่ยจริงๆคู่กรณีต้องมาอยู่เบรกสุดท้าย
ค่ะแม่ต้องอยู่ไกลๆกันเลย ไม่ได้สิ
ฉันไม่บอกหรอก ฉันมีแหล่งข่าวเดี๋ยวแหล่งข่าวฉันด่าฉัน
<laughs> แล้วอย่างนี้ทำไงแม่ถ้าระเบิดลงตู้มขนาดนี้
ก็ลงตุ้มเลยนะคะแล้วก็เป็นโขงเป็นข่าวกันมาเนี่ยแหละค่ะจนมันหลุดออกมาจนถึงเต๋านี่แหละค่ะ
ค่ะ
อ่ะก็ไปเดากันเอาเองว่าเป็นใครนะฮะ
ค่ะ
กัน ต์ กันตถาวรเผยภาพเอ็กซเรย์นะฮะกับอาการป่วยนะเพื่อนดาราแห่ให้กำลังใจและก็เป็นห่วงด้วยเพราะว่าจะต้องเข้าผ่าตัดแล้วฮะ
ใช่ค่ะสำหรับคุณกันเนี่ยจริงๆแล้วก็เพิ่งจะเจอดราม่าไปเมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านู้นนี่เองนะคะเพราะว่าคุณกันเนี่ยก็ไปเจอดราม่าในรายการ 10 Fight 10 ตอนที่เป็นพิธีกรเพราะว่ามีคนเนี่ยก็บอกว่าคุณกันเนี่ยไม่ให้เกียรติคุณแน็กชาลีตอนถามคำถามรวมถึงก็เมินคุณโฟกัสเหมือนกันทำเหมือนกับว่าคุณโฟกัสเนี่ยไม่มีตัวตนอยู่บนรายการนะจนทำให้ภรรยาคู่ชีวิตอย่างคุณพลอยอัยดาเนี่ยต้องออกมาโพสต์เคลียร์ประเด็นดราม่าต่างๆแทนสามีรวมถึงบอกว่าตอนนี้เนี่ยกันเครียดเพราะว่ามีเรื่องสุขภาพเข้ามาด้วย
อ๋อ
ล่าสุดเนี่ยคุณกันออกมาโพสต์ภาพฟิล์มเอ็กซเรย์นะคะกระดูกลงบน Instagram บอกว่าหมอนรองกระดูกมันปลิ้นปวดร้าวจากหลังยันขาซ้ายแต่ยังไหว
ไว้ อ๋อเหรอ
เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยรอหาเวลาผ่าซึ่งน่าจะเป็นปลายปีนี้เองนะคะแต่ว่าก็จะมีเพื่อนในวงการเนี่ยที่เขาเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำบางคนก็บอกว่าใจเย็นๆก่อนไหมลองไปกายภาพดูก่อนอาจจะต้องไม่ถึงขั้นกับผ่าตัดมั้ง
อ้า ย อ๋อเหรอ
แต่น่ากลัวแม่
เพราะว่าถ้าเกิดผ่าตัดมันต้องบล็อกหลังใช่ไหม
ค่ะแม่
มันต้องบล็อกหลังเนาะ
ก็เสี่ยงอ่ะ
น่ากลัวจังพี่เต๋อเคยเห็นเวลาเขาบล็อกหลังอ่ะเขาจะให้นอนคว่ำแล้วก็ฉีดยาลงไปข้างหลังอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว
มาข้างล่างไม่ต้องดัดลูกเพราะหนูไม่ได้หนูนี่เข็มใหญ่กว่ายาที่เขาฉีดหล่อนก็โดนมาแล้วแหมทำมากลัวกับแค่ยาบล็อกหลังดัดจริต
นางเป็นคนที่แบบว่ากลัวเข็มกลัวเลือดมากเลยนะแม่
ไม่ ดัดจะค่ะดัดค่ะ
หรอ
ดัด
<laughs> ดัดเลยอ่ะ
ดัดค่ะ
ค่ะ
เข็มใหญ่กว่านั้นเนี่ย
อ๋อ
เข้าไปทางดุ้นมันยังสู้เลยค่ะ
ไม่ <laughs> เป็นคนดัชนะเป็นคนดัชใช่ไหมแม่
ฮะ เป็นคนชาวดัช
ชาวดัช
ดัชริชนะคะ
<laughs>
นะฮะดัดจริตออกอากาศได้นะห้ามเซ็นเตอร์นะคะ คือแหมคืออะไรบอกแหม แต่ว่าไอ้นั้นมันไม่รู้ว่าเจ็บไหมอะแต่ไม่น่าจะเจ็บมากมั้ง
ค่ะแม่
เออไม่น่าจะเจ็บหรอก
อืมแต่มันก็น่ากลัวเนาะ
ไม่เราเห็นไงตอนนั้นเราไปโรงพยาบาลก็เข้าผ่าตัดเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อแล้วแม่ไปเห็นพอดี
แล้วมีคุณลุงเคสข้างๆเขาบล็อกหลังไง
อ๋ออ๋อ
แล้วเขาเอาเข็มมาเจาะข้างหลังแล้วฉีดเข้าไปเพื่อที่จะต้องบล็อกหลังไม่ให้มันชาไง
โอ๊ยตายแล้ว ค่ะแม่อืม
เออเราก็เห็นแล้วอุ้ยตายแล้วของเราเราบอกว่าเราต้องทำอย่างนั้นหรือเปล่า
เออเออ
พยาบาลบอกไม่ของคนไข้เนี่ยเขามียาชาให้ดม
ตอนนั้นแม่ไปทำอะไรอ่ะ
แม่ผ่าตัดข้างล่าง
พาแม่ไปทำอะไรข้างล่าง
เดี๋ยวแม่เล่าให้ฟัง
โอเคค่ะแม่
ไม่ได้แปลงเพศ
<laughs> โอเคเข้าใจอันนี้รู้
แม่ผ่าตัดแม่เขาผ่าตัด
<laughs> ค่ะ แต่ว่าแม่ยาสลบเฉย
แม่โดนยาสลบเขาจะมียาสลบ
ๆอืมอืม
มาเขามีแพทย์วิสัญญีไงมา
อ๋อ
เอายาสลบปิดอย่างเงี้ยแต่มันเป็นเครื่องนะแล้วก็เราก็หายใจมันก็จะมีกลิ่นแล้วเราก็
อ๋อ อ๋ออ๋อ นอนไปเลย
พอแล้วสักพักมันก็หลับไปเลยมันก็หลับแล้วตื่นมาอีกทีก็ตื่นมาแล้วงัวเงียงัวเงียแล้วก็เริ่มเจ็บแผล
อ๋อ เริ่มเจ็บแล้ว
แล้วก็เริ่มอาจงอาเจียนด้วย
โอ้ยมันมีเป็นผลข้างเคียงเนาะ
เหมือนคนแพ้ท้อง
ค่ะแม่ <laughs> คลื่นไส้
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เดินไม่ได้
เหรอ
เดินไม่ได้
ต้องพักใช่ไหมแม่
ต้องนอนแล้วต้องเดินขึ้นรถด้วยนะเพราะว่ามันแผลผ่าตัดอ่ะ
โอ๊ย แม่พักกี่วันเนี่ย
เป็นอาทิตย์
อ๋อถึงจะกลับได้เนาะอ่ืม
เป็นอาทิตย์ใช แล้วก็อาเจียนตลอดเลย
อ๋อนะ
เออนะฮะ
ค่ะ
ชีวิตตั้งแต่เด็กๆค่ะผ่าตัดใหญ่มาตลอด
ค่ะแม่ โห
จริงแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ผ่าตัดครั้งแรกอ่ะ
แม่เจอแต่เรื่องนี้เนาะ ค่ะ
เขาบกยาสลบอย่างเงี้ยแล้วเรากำลังจะหลับ แล้วสักพักเราเห็นแล้วเราก็ตื่นขึ้นมานิดนึง
<laughs> แล้วแม่เห็นอะไร
เหมือนมีหมอเดินอยู่เต็มเราเลยใส่ชุดสีเขียวอะแล้วก็ใส่แมสปิดหน้า
เออ เออเออ ค่ะ
แล้วคิดเลยกูหลับดีกว่า
<laughs> ไม่อยากเห็นอะไรทั้งนั้น
มัน เคยแบบไม่ไหวแล้วอะ
เออเออ
หลับหลับแล้วก็ตามันเปิดมานิดนึงอะ
เออเออเข้าใจไหม
ด้วยไฟของห้องผ่าตัดมันส่องมาที่เราอะเราเห็นหมอเนี่ยเดินไปเดินมา
เข้าใจ อ่า อ่ะแง้มดูนิดนึง
กูหลับดีกว่า
<laughs> ถ้าแม่เห็นเครื่องไม้เครื่องมือนี่ก็คือไม่ไหวนะ
ไม่มันไม่ไหวจริงๆมันต้องหลับเพราะว่าเขากดให้เราหลับ
เออค่ะ อ๋อ
เขาก่อนจะทำอย่างนี้เขาจะมีแพทย์วิสัญญี
อ๋อดีแล้วแม่หลับดีกว่านะ
ให้หลับให้หลับพอตื่นมาอีกทีโอ๊ยอาจงอาเจียนเลยแหละ
อืมค่ะ
กว่าจะเดินได้เป็นกว่าจะเดินเป็นปกติได้ตั้งนาน
โอ้โห ค่ะแม่อืม
นะฮะนี่แหละคือการผ่าตัดแปลงเพศครั้งแรก
อุ๊ย
<laughs> พูดเล่นนะคะอ่ะ มากันต่อเลยนะสุกัญญามิเกลขอบคุณนะฮะคุณพงอะไรนะพงพรามเหรอ
คุณพงพรหมค่ะแม่อืม
พงพรมนะคะขออภัยนะฮะหลังประกาศห้ามใช้ห้ามนำเพลงดีๆกันไว้แล้วก็อีกหลายเพลงที่เขาแต่งเนี่ยไปใช้นะฮะเพราะว่าคงจะอยู่กันละขั้วการเมืองแล้วฮะ
ค่ะ ก็เมื่อวานนี้เราก็เพิ่งจะพูดกันไปนะคะว่าคุณพงพรหมสนิทวงศ์ณอยุธยานะซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ชื่อดังแล้วก็เป็นคนที่แต่งเพลงนะประพันธ์เพลงทั้งแต่งทำนองเนื้อร้องเพลงดีๆกันเอาไว้เนี่ยก็นับแต่นี้เขาไม่อนุญาตแล้วนะคะไม่ให้ใครก็ตามนำไปใช้ไม่ว่าด้วยในกรณีใดก็ตามซึ่งคนร้องก็ไม่ใช่ใครนะคะก็คือพี่สุกัญญามิเกลนั่นเองค่ะพี่สุกัญญาเนี่ยก็เลยนะคะออกมาเคลื่อนไหวเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมีการโพสต์ผ่าน
อืม
Facebook นะคะบอกว่าขอบคุณครับยังรักแล้วก็เคารพพี่เสมอปิดตำนานเพลงดีๆกันไว้ ไม่มีการร้องเพลงนี้อีกแล้ว Warner ต้องเอาเสียงเราออกด้วย YouTube ใครที่ไปแชร์ไว้ต้องเอาออกทำตามกติกานะครับ
ไว้
หมายเหตุ
เดี๋ยวเห็นไหมล่ะสุกัญญาเอาคืน
<laughs> แรงอยู่นะแม
ต้องเอาออกเอาเสียงออกเห็นไหมล่ะ
่ ต้องเอาเสียงออกด้วยเหมือนกัน
แล้วที่จะเอาออกยังไงเพลงนี้มันตั้งแต่ปี2540 3940
นานมาก หมายความว่าเพลงนี้จะดับสลายหายศูนย์ไปเลยเหรอแม่
ก็เขาบอกว่าต้องเอาเสียงเขาออกด้วยเพราะว่าเขาเป็นลิขสิทธิ์เสียงเขาอะ
โอ้โห โอ้ ก็เลยมีคนเชียร์พี่สุกัญญาบอกว่าพี่สุกัญญาไปร้องเพลงเองเลย แต่งเพลงเองเลย เพราะว่าเสียงแบบนี้เนี่ยมีอยู่แค่คนเดียวนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคนร้องเพลงเพราะเนี่ยร้องเพลงไหนมันก็เพราะ
ไม่แต่ที่พีคสุดคือหมายความว่าถ้าเกิดจะไม่ให้สุกัญญาร้องขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์แต่งให้แต่รบกวนเอาเสียงออกด้วย
อืม ก็คือไม่มีเพลงนี้อีกแล้ว
ไม่ใช่แล้ววอร์เนอร์จะทำยังไงเอาเสียงออก
เออแล้วทำยังไงอะแม่
แล้วใน YouTube อ่ะกี่ล้านวิวอ่ะ
<laughs> เป็นแต่ทำนองเหรอแต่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 อย่างเงี้ยเหรอ
มันก็มีอยู่แล้วแต่เอาเสียงออกคือยังไงอ่ะ
ไม่รู้สิแม่ก็ต้องลบอ่ะหมายความว่าก็ต้องลบอ่ะ
ก็คือต้อง ทำเหมือนเนื้อเพลงนี้
อ๋อ
จะโกรธจะเคืองกันยังไงก็ดีๆกันไว้
เนอะ
ขอโทษกันไป แนะนำนะฮะให้พี่อะไรนะพงพรมใช่ไหมฮะให้พี่พงพรมกับพี่มิเกลหรือสุกัญญาเนี่ยนะฮะทำตามเนื้อเพลงนะฮะ
ใช่ค่ะพรม ดีๆกันไว้อืม
ดีๆกันไว้นะฮะอย่าโกรธกันเลยแหมใจเย็นๆนะฮะ
ค่ะ
คนเราเนี่ยอยู่กันเขาเรียกว่าทำเพลงกันมาเกือบมา20 กว่าปีอะ
อืม
ตั้งแต่เพลงนี้ดังตั้งแต่ปี3940 น่ะ
หูนานมาก
มันตั้งแต่สมัยฟองสบู่แตกแล้วก็ดังอยู่ดังมากอะนะฮะใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆนะฮะ
ค่ะ
เพลงเนี่ยมันฟังแล้วคนมีความสุขคนที่เขาได้บุญก็คือพวกพี่นั่นแหละค่ะพวกหนู่มีความสุขได้ฟังเพลงเก่าๆคุณภาพพวกหนูก็มีความสุขและคนที่จะได้บุญก็คือพี่พงพรมแล้วก็พี่สุกัญญามิเกลด้วยนะฮะใจเย็นๆค่ะอย่าตีกันเลยค่ะอ่ะคุณผู้ชมนะฮะถ้าเกิดใจไม่เย็นก็มาดื่มกาแฟดีกว่านะฮะ
ใช
AB Coffee นะผสมรังนกแล้วก็คอลลาเจนนะฮะแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคอเลสเตอรอล 0% น้ำตาล 0% นะสารสกัดมีทั้งรังนกคอลลาเจนกาแฟแท้พันธุ์อาราบิก้าอะโวคาโดถั่งเช่าตังกุยนะส้มแขก ครีมเทียมสกัดจากน้ำมันรำข้าวแล้วก็ขมิ้นชันครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าคุณรับไปเลยจำนวน 4 กล่องเขาจะแถมให้ฟรีเลยกับแก้ว AB Coffee 1 ใบ แล้วก็ AB Coffee อีก 1 ซองค่ะ ที่แถมแบบนี้จะให้คุณไปชิมก่อน ถ้าไม่พอใจเขาบอกเลยว่ายินดีคืนเงินนะคะ พิเศษค่ะสุดคุ้มราคาเพียงแค่ 1,190 บาทเท่านั้น ทั้งหมดนี้ได้กาแฟไปเลย 81 ซอง สนใจโทรค่ะ 065-594-1925 ย้ำนะคะ 065-594-1925 ค่ะ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ